จะเป็นนางพญาเสือโคร่งก็จะบานในช่วงธันวาแล้วก็มกรา
ตอนนี้หมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
แต่ว่าจะมีดอกบ๊วยดอกพีชอีก
อืม
ใช่ค่ะอันนั้นก็จะหมุนเวียนตามฤดูกาลอย่างในพอเข้าไปในตัวโครงการปุ๊บก็จะมี
ไม่ใช่เหรอ ค่ะ
ซากุระญี่ปุ่นตอนนี้เรามีถนนที่เราปลูกเป็นซากุระญี่ปุ่นทั้งแนวนะคะแล้วก็อย่างกลุ่มของดอกพีชหรือว่าดอกบ๊วยก็จะหมุนเวียนออกดอกมีดอกสีขาวสีชมพูออกที่ต้นสวยงาม
ค่ะ ค่ะ สรุปซากุระญี่ปุ่นหรือนางพญาเสือโคร่งก็ต้องไปหน้าหนาวเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ช่วงนี้ก็จะไม่มีก็จะเห็นเป็นต้นอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เดียว
จะเห็นต้นแล้วก็เห็นใบเขียวชอุ่ม
แล้วก็ พีชกับบ๊วยก็เหมือนกัน
ค่ะพีชตอนนี้ก็เดี๋ยวตอนนี้ดอกหมดไปแล้วเพราะว่าตอนนี้เขาติดลูกแล้วแล้วก็บ๊วยก็
ค่ะ
อืม
จะเป็นใบเต็มที่แล้วค่ะแต่ว่าวิวยังสวยงามเหมือนกับภาพที่เห็นเมื่อสัก
อืม ครับ
แต่เมื่อสักครู่จะมีเก็บใช่ไหมคะเมื่อสักครู่บอกเมษายนจะมีเก็บลูก
ครู่ ค่ะเราจะเก็บผลผลิตช่วงเมษา
ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะด้านหน้าโต๊ะของเราจะมีอะไรนะคะเป็น
พีชใช่ไหมพีชลอยแก้ว
พีชลอยแก้ว
พีชลอยแก้วนะคะเดี๋ยวให้กล้องจับนิดนึงนะคะเป็น
โอ้โห ผม ก็ เวลารับประทานก็
ไม่เป็นไรค่ะนี่ค่ะอ้าว
ใส่น้ำแข็งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
เย็นๆถ้านอกเหนือจาก
อันนี้
วิธีการรับประทานสดแล้วเนี่ยเราก็นำมาแปรรูปนะคะ
ครับ
ค่ะ
เป็นพีชลอยแก้ว
อืม รสชาติเขาเป็นไงหอมหวานนะ
ใช่ค่ะแล้วก็เนื้อก็คือจะเปรี้ยวอมหวาน
อืม
ค่ะคือเราจะหวานด้วย
อืมอืม
ตัวน้ำเชื่อมนะคะแต่ว่าเนื้อของลูกพีชเนี่ยจะออกเปรี้ยวนิดนึงแล้วมาทานกับ
ครับ เปรี้ยวอืมอืม
หวานของน้ำเชื่อมแล้วใส่น้ำแข็งเย็นๆค่ะก็
อืม
ชื่นใจร้อนๆอย่างนี้นะโอ้โหกินแล้วชื่นใจนะ
ช่วงหน้าร้อนค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวถามนิดนึงคนไปอ่างขางวันนี้เนี่ยขึ้นไปปั๊บคือเมื่อก่อนผมไปก็หลายปีมาแล้วนะ จุดหนึ่งที่คนจะไปคือเข้าไปกินในร้านอาหารก็จะมีเมนูผักเพียบเลย
ค่ะ ค่ะ
วันเนี้ยถ้าเข้าไปช่วงเดือนประมาณเนี้ยหน้าร้อนแบบเนี้ยเมนูผักมีอะไรบ้างฮะ
นี่ผัก
ยังมีเยอะอยู่เลยค่ะก็จะเป็นเน้นๆเลยก็จะเป็นกลุ่มของผักสลัด
อืม
ค่ะก็จะมีทั้งสลัดแบบมาตรฐานเลยนะคะก็จะเป็นกลุ่มของ
มีอะไรบ้าง ครับ ครอสน้อง
ค่ะพวก baby cos oak leaf แดงเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยังจะมีกลุ่มของผักกาดหวาน
ฮะ อืม อืม อืม
อย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็นอกเหนือจากเป็นกลุ่มสลัดธรรมดานะคะที่เห็นอาจจะมีในหนังสือนะคะแล้วก็จะมี
ครับ ครับ
ค่ะ
กลุ่มของ จานสลัดยูนาน
อืม
รวมถึงกลุ่มของน้ำพริกนะคะถ้าเกิดท่านใดที่ขึ้นไปแล้วทานน้ำพริกเนี่ยเราก็จะมีเครื่องเคียงก็คือจะเป็นผักสดของโครงการให้ได้ทานด้วยค่ะ
อืม ครับ ครับ เห็นเขาบอกมีกะหล่ำยักษ์เหรอกะหล่ำยักษ์อยู่ที่ดอยไหนอะ
กะหล่ำ
กะหล่ำ
กระหล่ำ
ยา
ยักษ์
เป็นต้นครับเป็นกระหล่ำ
เป็นต้น
อืม
เป็นต้นกระหล่ำครับ
นี่มันจะมี
อ๋อกะหล่ำประดับหรือเปล่าคะ
กระหล่ำประดับ
กระหลับประดับที่
ถ้า
เออ
เป็นสีสีนี่ใช่ไหมคะ
ประดับนี่จะอยู่ในสวนใช่
ที่เหมือนเป็นสีสีเดี๋ยวกล้อง
ค่ะ
เออ
รบกวนจับนิดนึงใช่ไหมคะที่จากภาพนี้ใช่ไหมคะที่เป็นมีสีม่วงๆสีเขียวๆ
เขากินไหมหรือเขาประดับ
ใช้ประดับค่ะ
ใช้ประดับ
อ๋ออันนี้
อันนี้จะเป็น
หรือกะหล่ำยักษ์เนี่ย
อันนี้เป็น
เขาบอกมีกะหล่ำยักษ์
มันจะมีด้าน
กะหล่ำ
อยู่ไหนอะ
นี้ค่ะที่เป็นสีม่วงกับสีเขียวๆเป็น
อันนี้จะเป็นกะหล่ำดอกนะคะกะหล่ำดอกเรามี
อ๋อกะหล่ำดอกนะฮะ
กระหล่ำประดับใช่ไหมคะ
สีเขียวสีม่วง
กระหล่ำประดับมันจะมีเป็นต้นขึ้นมาด้วย
อันนี้ทานได้นะคะ
อันนี้ทานได้เหรอคะ
เอออ่า
ที่เห็นในภาพทานได้นะคะจะมีกะหล่ำดอกสีขาวสีเขียวสีม่วง
สีม่วง
กะหล่ำ
แล้วก็
นะ
ดาว
ที่เห็นเป็นลักษณะเจดีย์ขึ้นมานั้นจะเป็นโรมาเนสโก
อืม เอออันนี้เคยซื้อมากินแล้วของร้าน Golden Place ก็เคยมาวาง
อร่อยอร่อยใช่ไหมคะอืม
ครับ แล้วก็มีพวก ไม้สวยๆที่บอกมีอะไรเดซี่
ค่ะก็เดี๋ยวจะได้ชมในช่วง
ลีนา ลีนาเลีย
หน้าร้อนค่ะ
ครับ
มีเดซี่นะคะเดเลียนะคะซันเวียคือจะเน้น
ครับ
ค่ะ
เป็นพวกกลุ่มของดอกสีสด
แล้วช่วงนี้ออกหรือยังคะ
อืม
ตอนนี้มีแล้วค่ะ
เพราะนั้นเมษายนช่วงสงกรานต์เห็นแน่นอน
ค่ะเพราะว่าตอนนี้คือเรากำลังเริ่มเปลี่ยนพันไม้เข้าเป็นพันไม้ของฤดูร้อนแล้วก็ฤดูฝน
ครับ ถ้าจะเที่ยวดูวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตพี่น้องชาวไทยภูเขา ไปตรงไหน ทีมงานที่ไปทำหนังสืออ่ะเล่าให้ฟัง
จริงๆรอบๆสถานีนะครับคือตัวสถานีเกษตรหลวงต่างๆเนี่ย
จะไป ครับ
ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่อยู่ใกล้ชุมชนอยู่แล้ว
ครับ
นะครับดังนั้นไปถึงก็เจอเลยครับอย่างอ่างขางเนี่ยเราจะไปนอแลขอบด้งก็คือดาราอั้งกับ
จะหมู่บ้านเขาใช่ไหม
เป็น ลาหูนะครับ
เป็นอะไรอันนี้เป็นอะไรเป็นชาวเขาชนเผ่าลาหูกับอะไรนะฮะ
เป็นชนเผ่าครับเป็นชนเผ่า ครับผม ดาราอั้งครับ
ดาราอ้างอ๋อ
ครับหรือว่าอาจจะเรียกปะหล่องนะครับถ้าเป็นทางอินทนนท์ก็จะมีม้ง
มาลอง
ค่ะ
กับปากยอ
อืม
มีในหนังสือเล่มนี้มีรายละเอียด
ครับ
มีครบครับ
ของทั้งหมู่บ้าน3
ครับ
ครับนอกจากเราไปหมู่บ้านใกล้ๆแล้วในเล่มนี้ตากล้องยังบุกป่าฝ่าดงไปหาหมู่บ้านอื่นๆซึ่งโครงการ
หมู่บ้านนี้ด้วย
อืม
หลวงไปส่งเสริมในพื้นที่ที่ยากลำบากแต่มีทิวทัศน์ที่สวยงามเช่นบ้าน
อืม
ค่ะ
ป่าบงเบียง
อืม
นะครับหรือแม้กระทั่งบนดอยบนจุดหน่วยย่อยต่างๆเช่นมีเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะก็จะมีด้วยครับ
อืม ครับ ครับวิถีชีวิตเขา
ปลูกไร่ชา
ถ้าเราไปเที่ยวเนี่ยอยู่ยังไงเขาทำโฮมสเตย์ไหมหรือว่าเขาทำอาหารมาเลี้ยงเราหรือยังไงฮะ
บางส่วนเริ่มมีเปิดรับนักท่องเที่ยวนะครับก็คือที่อยู่ใกล้สถานีคือนอกจากพักในสถานีแล้วเรายังในเล่มนี้เราจะไม่ใช่บอกแค่ว่าเที่ยวในโครงการหลวงเพียงอย่างเดียวแ
อืม ครับ
อื
ครับ
ต่ชุมชนที่โครงการหลวงได้ไปส่งเสริมทั้งด้าน
มค่ะ
อืม
อาชีพด้านท่องเที่ยวต่างๆในนั้นมีที่พัก
อ่า
อืม
ได้อย่างบ้านแม่
ค่ะ
อืม
กังหลวงก็จะมีโฮมสเตย์
ค่ะ
ครับ
นะครับร้านอาหารชุมชนนะครับดูนกที่ไหนทานอาหาร
ครับ
เออเนี่ยดู
ที่ไหนขับรถ
เออจุด
นกกำลัง
อย่างไร
ดูนก
จะถามเลยดูนกเพราะว่าที่อ่างขางเขาจะบอกมีนก
ใช่ครับ
สารพัดนกเลยใช่ไหมคะ
ผมทราบจากเจ้าหน้าที่ที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่เก่าแก่นะครับเขาบอก
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อก่อนไม่มีนกเพราะมันป่ามันถูกโค่นจน
อืม
เออไม่สมบูรณ์อย่างเงี้ยค่ะ
โล่งเตียนครับใช่ครับไม่สมบูรณ์แต่โครงการหลวงนอกจากส่งเสริมด้านเกษตรยังดูเรื่องสิ่งแวดล้อมปลูกป่า
อืม
ค่ะ
ปลูกอะไรนกก็เริ่มกลับมาครับตอนนี้เนี่ยไม่ต้องไปดูในป่าแล้วครับข้างๆสถานีครับหลังที่ทำการต่างๆนกเยอะเลยครับ
ธรรมชาติก็กลับมา อืม
มีหลายสายพันธุ์เลยใช่ไหมคะ
อืม ฉะนั้นคนชอบนกก็บางท่านก็เอากล้องใช่ไหมส่องทางไกลไปดูฮะ
ครับผม ใช่ครับ ส่องไกลๆหน่อยครับเลนส์เทเลขาวๆใหญ่ๆนะครับ
อืมได้เห็นนกพันธุ์แปลกๆที่เราไม่เห็นมาก่อนนะครับ
อ่า อ่าเดี๋ยวเราพักกันก่อนเดี๋ยวช่วงท้ายมาสรุปกันนะคะว่าจะไปซื้อหนังสือที่ไหนพักกันสักครู่ก่อนค่ะ
ครับ
สยบทุกความท้าทาย ขีดสุดแห่งพลังความแรงสไตล์สปอร์ต กับ Seven Wonder Speed ทุกองศาคือความเร้าใจ สะกดทุกสายตา แรงอย่างมีสไตล์ Corolla Altis TRD Sportivo ใหม่
กรุงเทพมหานครนำเงินภาษีมาพัฒนาด้านการจราจรและขนส่ง ด้านการศึกษา ด้านสุขภาพ ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านการระบายน้ำ ชำระภาษีได้ที่ทุกสำนักงานเขต และที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา กรุงเทพน่าอยู่ ทุกคนรู้หน้าที่ จ่ายภาษีตามกำหนดเวลา
โฮมโปรเอ็กโปลดสูงสุด 80%
ไวเลยโฮมโปรเอ็กซ์โปลดสูงสุด 80%
คุณอาจไม่เชื่อสายตาว่า นี่คือเครื่องยนต์ 1.6 เทอร์โบ 138 แรงม้า อาจไม่เชื่อว่านี่คือการควบคุมที่สมบูรณ์แบบ เปลี่ยนทุกความเชื่อเดิมๆ ทดลองขับโปรตอนเพรเว่ใหม่ที่โชว์รูมทั่วประเทศ
ค่ะแต่ว่าช่วงนี้ไปพบกับคุณนุ่นชุติมากันก่อนในช่วงของบ่ายนี้มีอะไรนะคะพาไปเที่ยวต่างประเทศค่ะ
สวัสดีค่ะบ่ายนี้มีอะไรในวันนี้นะคะนุ่นจะพาคุณผู้ชมนั้นเหินฟ้าไปที่ประเทศอิสราเอลค่ะถ้าพูดถึงประเทศนี้แล้วนะคะบางจุดยุทธศาสตร์บางพื้นที่นั้นจะเป็นไปในด้านของการสงครามแต่ว่าประเทศนี้นะคะก็ยังมีความสำคัญอีกมากมายหลากหลายเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์เป็นต้นกำเนิดของศาสนาถึง3ศาสนาด้วยกันนะคะแล้วก็ยังมีภูมิประเทศที่แปลกตาเลื่องชื่อเป็นหนึ่งเดียวในโลกนั่นก็คือทะเลสาบเดดซีหรือว่าทะเลมรณะทำไมถึงต้องชื่อเดดซีทำไมถึงต้องชื่อทะเลมรณะเดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมกันค่ะ เดดซีถูกจัดว่าเป็นทะเลสาบเพราะว่ารอบอาณาบริเวณมีลักษณะเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่ซึ่งก็เหมือนกับลักษณะของทะเลสาบทั่วๆไปนะคะทะเลสาบมีได้ทั้งทะเลสาบน้ำเค็มแล้วก็ทะเลสาบน้ำจืดซึ่งทะเลสาบเดดซีมีพื้นที่ติดกับสองฝั่งประเทศคือจอร์แดนและก็อิสราเอลนั่นเองค่ะ เหตุที่เรียกว่าทะเลสาบเดดซีหรือว่าทะเลมรณะนะคะเพราะว่าทะเลสาบแห่งนี้ไม่มีทางออกสู่ทะเลแห่งอื่นเลยในขณะที่พื้นที่ตั้งของทะเลสาบเดดซีก็ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลถึง 408 เมตรและหากวัดจากพื้นที่ลึกที่สุดของทะเลสาบแห่งนี้ก็จะอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลราว 800 เมตรเลยทีเดียวถือเป็นจุดที่ต่ำสุดของโลกเราเลยก็ว่าได้ค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปน้ำทะเลที่อยู่ในหลุมทะเลสาบแห่งนี้ก็ระเหยขึ้นจึงยิ่งเพิ่มความเข้มข้นของน้ำทะเลทำให้เกลือในทะเลสาบเดดซีตกค้างอยู่ในบริเวณเดิมน้ำในทะเลสาบเดดซีจึงมีความเค็มมากกว่าน้ำทะเลปกติความเค็มของทะเลสาบเดดซีในส่วนที่อยู่ลึกที่สุดมีมากถึง 30% ด้วยเหตุที่น้ำมีความเค็มมากขนาดนี้ทำให้ไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ปลาต่างๆหรือว่าพืชทะเลก็ไม่สามารถอาศัยในทะเลสาบแห่งนี้ได้และความหนาแน่นของปริมาณเกลือในทะเลสาบแห่งนี้นะคะทำให้คนที่มีน้ำหนักกว่า 160 กิโลกรัมสามารถลอยตัวอยู่ในทะเลสาบแห่งนี้ได้นี่จึงเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเวลาที่นักท่องเที่ยวมาแช่ตัวและก็ลอยตัวอ่านหนังสือถ่ายรูปเล่นกันอย่างสนุกสนานเป็นสีสันให้ทะเลมรณะกลับมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งค่ะ นอกเหนือจากความสวยงามที่ธรรมชาติได้บรรจงสร้างสรรค์ขึ้นมาให้มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแล้วนะคะ ทะเลสาบแห่งนี้ก็ยังขึ้นชื่อในเรื่องของการรักษาโรค แล้วก็การบำรุงรักษาผิวพรรณอีกด้วย น้ำในทะเลสาบเดดซีเป็นแหล่งรวมของแร่ธาตุต่างๆ เพราะว่าการที่ไม่มีพื้นที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำสายอื่นให้ไหลออกไปได้ทำให้แร่ธาตุต่างๆ มารวมกันอยู่ในทะเลสาบแห่งนี้เป็นจำนวนมาก สามารถช่วยในเรื่องของสุขภาพได้ โดยเฉพาะเรื่องของผิวพรรณทั้งโคลนจากเดดซี เกลือจากเดดซีที่มีความเค็มมากกว่าเกลือที่อื่นหลายเท่าตัว ก็มักจะนำมาใช้ในการประทินผิวและก็รักษาผิวพรรณเราจึงได้เห็นผู้คนที่มาเยือนที่นี่ จะลงไปนอนแช่น้ำแล้วก็นำโคลนบริเวณนี้มาพอกตัวจนดำปิดปีอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับประเทศอิสราเอลในอีกแง่มุมหนึ่งที่เราไม่เคยได้รับรู้นะคะ ในตอนต่อไปค่ะนุ่นก็ยังคงนำเสนอเรื่องราวของประเทศอิสราเอลกันต่อ แต่ว่าจะเป็นสิ่งของธรรมชาติที่ถูกสร้างขึ้น จะเป็นอะไรอย่างไรนั้นต้องติดตามชมห้ามพลาดค่ะ
กลับมาเมืองไทยนะครับเราไปกันที่ดอยอ่างขางกับดอยอินทนนท์กันต่อนะก่อนจะแวะไปดอยหนังสือ2เล่มที่เราคุยกันเนี่ยตอนนี้หาซื้อได้ที่คุณเสกสรรเล่านิดนึง
ครับผมก็ถ้าท่านที่จะซื้อที่ร้านหนังสือตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ
ครับ
ก็เล่มละ195 บาทนะครับวางจำหน่ายที่ร้านนายอินนะครับจะจำหน่ายโดยบริษัทอมรินทร์แล้วก็
ครับ ครับ
B2S นะครับ
ครับ
ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไป C1 นะครับหรือว่าท่านที่กำลังจะไปงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาตินะครับก็อาจจะพบกันได้ที่บูธที่งานสัปดาห์หนังสือ
อืม ครับ ครับเขาตั้งใจทำไปฝังตัวตั้ง
นะครับ
4-5 เดือนนะฮะถ่ายรูปมาถ่ายมากี่พันรูปเนี่ยเป็นหมื่นมั้ย
เป็นหมื่นครับเป็นหมื่นรูปก็เลือกใช้ครับ
เป็นหมื่นรูปใช่ไหม ใช่ไหมฮะเยอะแยะ
ครับผมเลือกไม่ถูกครับตาลายครับ
ครับเยอะสวยไปหมดนะครับกว่าจะออก
<laughs> เยอะ เยอะมากครับ
แล้วก็นักเขียนมีนักเขียนมาเกี่ยวข้อง
มาแบบนี้แล้วระดับแชมป์ด้วยนะฮะ
ครับผม
ด้วยใช่ไหมคะ
คนถ่ายนี่ระดับแชมป์นะฮะ
ครับผม นักเขียนก็ต้องไปฝังตัวอยู่กับชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อให้ได้รับทราบ
อืม ข้อมูลจริงๆ
ข้อมูลต่างๆครับ
ครับ
ลองชิมอาหารครับ
อืม
ลองชิมสเต็กตามร้านต่างๆคือเราไม่ได้เฉพาะในสถานีแต่เราคิดว่า
อืม
ระหว่างทางไปกับถ้าไปพักแล้วถ้าเราจะไปเที่ยวต่อสัก3วัน4วันจะไปตรงไหนได้บ้างดังนั้นเนี่ยถ้าสถานีเป็นจุดศูนย์กลางเราวัดออกไปประมาณ30กิโลเมตรก็จะมีข้อมูลทั้งหมด
ครับ ครับ อืม อืม
อืม
ฉะนั้นอันนี้เป็นข้อมูลจริงคนเขียนลงไปทำจริงฝังตัวจริงอยู่จริงจะไม่ใช่เป็นเรื่องที่เขาบอกมาแล้วมาเขียน
ครับ ไม่ใช่ครับ
ไปใช้ชีวิตจริงๆครับ
ไปใช้ชีวิตจริงๆครับ
แล้วก็เป็นข้อมูลล่าสุดด้วย
มีคุณค่ามาก
ใช่ครับ
ต้องเขาเรียกอะไรต้องพกไว้เวลาไปเที่ยวเป็น
ใช่ครับ
อืม
คู่มือเลยติดตัวนะฮะนี่
ครับผม
ค่ะ
ส่วนหนึ่งโครงการหลวงเขายังมีจุดท่องเที่ยวอื่นนะคุณสุนทรีครับอย่างเช่นเขาบอกที่พะเยาใช่ไหมพะเยานี่มีอะไรฮะ
ค่ะใช่ ล่าสุดเหรอคะ
ค่ะ ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงปังค่า
ครับ
ค่ะอยู่ตรงเชิงดอยภูลังกาค่ะภูลังกานี่เป็นจุดท่องเที่ยวที่คนขึ้นไปเที่ยวชมวิวค่ะ
ครับ อืม
ถ่ายที่จุดชมวิวที่ตรงเชิงดอยเนี่ยเป็นศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเรามีที่พักสำหรับท่านที่ไม่อยากจะไปนอนเต็นท์นี่นอนในโครงการหลวงได้
อืม อืม
ตรงนั้นเป็นหมู่บ้านชาว เย้าค่ะ
ครับ
ค่ะเย้าหรือชาวเมี่ยน
บรรยากาศเป็นไงฮะ
ทีนี้ใน
เย็นๆอากาศ
ใช่ค่ะเพราะว่าความที่อยู่บนเนินเขาไงก็บรรยากาศนี่อากาศเย็นแน่นอน
อืมค่ะ
อืม
ค่ะแล้วตื่นเช้ามาก็เดินขึ้นไปชมที่ภูลังกาได้ค่ะ
อืมครับก็เห็นเป็นมุมไหนเป็นพาโนรามาวิวเห็นภูเขา
ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะเป็นจุดที่คนจะเดินขึ้นค่ะ
ไกลๆอย่างเงี้ยนะ ครับ
ค่ะเพราะว่าเป็นเขตอุทยานนะคะ
อืม ครับแม้เมษานี่ก็ไม่ร้อนนะ
ใช่ค่ะบนดอยนี่ไม่ร้อนแน่นอนค่ะสบายจริงๆแล้วหน้าร้อนเนี่ยถ้าไปเที่ยวทะเลนี่เราเหงื่อแตกแล้วก็
อืมอืม อืม
เหนียวตัวใช่ไหมคะแต่
ค่ะ
อืม
ถ้าขึ้นดอยนี่คือสบายมากเราไม่ต้องหอบเสื้อผ้าไปเยอะแยะ
อืม
อืม
ค่ะไปอยู่อย่างสบาย
อืม
แต่ได้ให้คุณพรนันท์สรุปช่วงท้ายนี้นะคะอยากให้นักท่องเที่ยวทำตัวอย่างไรที่จะไม่ไปรุกรานธรรมชาติเวลาเที่ยวแหล่งธรรมชาติเหล่านี้ค่ะ
เลย ค่ะก็คือในพื้นที่โครงการหลวงเนี่ยเป็นพื้นที่ที่อยู่บนดอยอะนะคะเป็นพื้นที่ป่าเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการหลวงเข้าไปทำงานในที่นี้เนี่ยจุดประสงค์ก็คือเพื่อรักษาป่า ของประเทศไทยเอาไว้แล้วก็ให้ชาวบ้านเนี่ยเขามีอาชีพ
ค่ะ
อืม
แล้วก็อยู่อย่างสุขสงบเพราะฉะนั้นบนพื้นที่เหล่านี้เนี่ยเมื่อนักท่องเที่ยวเราเข้าไปเนี่ยก็อยากจะให้ช่วยกันค่ะช่วยกันดูแลเรื่องของต้นไม้ด้วย คือม่อนแจ่มเนี่ยก็เห็นเป็นจุดหนึ่งที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นก็คือการขึ้นไปเที่ยวในพื้นที่แล้วเนี่ยทุกคนอยากจะถ่ายภาพสวยงามก็ปีนป่ายหรือไม่ก็เหยียบย่ำต้นไม้นะคะมันก็เลยอาจจะทำให้คือความสวยงามเนี่ยไม่ถึงกับคนอื่นที่ขึ้นไปอีกทีหนึ่งก็ไปเห็นต้นไม้ที่นอนราบแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
รวมกระทั่งถึงเรื่องของขยะด้วย
อืม
ค่ะ
อืม คืออย่าไปทิ้ง
อันเนี้ยแหล่งท่องเที่ยวทุกแห่งจะคู่กับขยะเพราะถ้าเกิดว่าเราช่วยกันนะคะเก็บขยะลงมาหรือว่าทิ้งขยะในจุดที่เตรียมเอาไว้เนี่ย
เก็บ อืม
ค่ะ
อืม
ค่ะก็จะรักษาพื้นที่ท่องเที่ยวทั้งหมด
ครับ
อาค่ะ
เอาไว้
เอาละครับเนี่ยครับฝากคุณผู้ชมไว้นะครับนี่คือสุดยอดท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของไทยฝรั่งเห็นเนี่ยฝรั่งโอ้โหคืออยากจะฝังตัวค้างกันเป็นอาทิตย์อาทิตย์เพราะว่าวิวแบบนี้ป่าแบบนี้ธรรมชาติแบบนี้บ้านเขาไม่มีบ้านเขาหิมะเยอะนะครับมาเจออากาศแบบบ้านเราเนี่ยเขาชอบคนไทยเราอยู่ประเทศเราเองแท้ๆเดินทางก็ง่ายไม่ต้องบินข้ามทวีปมาเนี่ยมีโอกาสก็ไปนะครับเที่ยวได้ทั้งปีนะครับโครงการหลวงวันนี้ขอบพระคุณนะครับทั้ง3ท่านครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ให้เกียรติร่วมรายการนะครับขอบพระคุณทุกท่านติดตามชมนะครับวันนี้เราทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ถามถึงปัญหาที่คาข้องใจ สับสนสงสัยให้ทุกคนเข้ามา เจอกันตรงนี้จะมีคำตอบให้กับปัญหา ทิ้งเรื่องราวหนักใจเป็นสุขใจ บ่ายนี้ มีคำตอบ
The Trainer ปั้นฝันสนั่นเวทีปี 5 พบกับ 7 สุดยอดศิลปิน ลีเดีย ชิน ชินวุฒิปนัดดา เรืองวุฒิเป๊กผลิตโชค ยิ่งยง ยอดบัวงาม ตุ๊กวิยดา และบอลเชิญยิ้ม ที่จะมาปั้น